เออเอาน้ำสิงมาหน่อยสิ
โอ๊ยเร็วเดี๋ยวแกระเบิด
พูดจะตกใจอย่าดิ
ก็เสียงแกน่ากลัว
นี่ มาดูนี่สิ โอ๊ยต้องรอให้มัน เดือดกัน
พี่เบาๆ
อะไรเบาๆแหมพูดซะเหมือนเลย
กลัวไฟ
นี่นะครับเราใส่ น้ำให้มันพอดีกับ เนื้อหมูของเรา
อ่ะ
นี่นะ เดี๋ยวลองให้เดือดแป๊บนึงรอไหวไหม แว่นอยู่ไหน
แว่นหาแต่แว่น30,000 คนแล้ว
3,000 หรือ 30,000เอาจริง
30,000มีใครอยากชิมหมูต้มเค็มพี่เป๊กไหมคะ มีไหม
มึงจะขายก็บอกเข้าไป
แต่ก็ถามไปว่าเขาอยากชิมไหม
ไปชิมที่บ้านดีกว่าไหมหรือไปชิมงานวันเกิดดี
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
วันเกิดตอนนี้ขึ้นเป็น299แล้วนะ
ขึ้นอีกแล้ว อุ้ย
อะไร
มันมีอะไรกระเด็น
อ่ะนี่นะ น้ำเดือดแล้วแล้วก็
ใส่อะไรต่อ
ใส่ น้ำมันหอยนิดนึง
อ่าฮะ
เกลือฮิมาลัย ฮิมาลายัน นิดนึง ซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์นิดนึง
เดี๋ยวเราจะจัดเป็นรอบนะคะหมูต้มเค็มสำหรับใคร
ซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์ เพราะพี่พูดแล้วนะน้องต้อง support พี่หน่อยนะ สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไร
น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลปี๊บ ที่มันเดือดแล้ว
เอาจริงนะแค่นี้แหละแล้วก็ปล่อยเอาขาดซีอิ๊วดำนิดนึงนะ
ไหนซีอิ๊วดำอยู่ไหน
เอานี้เข้าไมโครเวฟหน่อยดิ นี่ป่ะ โอ้ย
อ่ะ นี่เลยเสร็จแล้วเหรอแค่นี้เลยเหรอ
อ้าว 30,000หายไปอีก8 คนไปไหนเดี๋ยวมึง
นี่เขาให้เสร็จให้ของขวัญให้ของขวัญ
หายไปไม่บอกเลย
ให้ของขวัญ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เสร็จยัง ไหนขอดูหน้า
อะไรเสร็จยังธัญญาพูดแต่ละอย่างนี่เข้าเรื่องนั่นนะมึงเนี่ย
ถามว่าหมูต้มเค็มเสร็จหรือยัง
มันจะเสร็จง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ